สำหรับโอกาสนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัท ได้สมาทาน พระรัตนตรัยแล้ว ตอนนี้ไปขอท่านทั้งหลาย จงตั้งใจสงบอารมณ์ให้เป็นสมาธิ คือในอันดับแรกขณะที่รับฟังเสียง ตั้งใจฟังเสียงให้รู้เรื่องทุกถ้อยคำ การตั้งใจฟังเสียงทุกถ้อยคำแสดงว่าจิตทรงสมาธิ เพราะว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจไว้ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งโดยเฉพาะ เวลานี้เราตั้งใจฟังเสียง ถ้าหูได้ยินเสียงจิตรู้เรื่องตามก็ชื่อว่ามีอารมณ์เป็นสมาธิ ถ้าว่าท่านใช้ปัญญาพิจารณาไปตามกระแสเสียงด้วย หรือตามถ้อยคำเนื้อความที่กล่าวก็ชื่อว่าเป็นการใช้ปัญญาในด้านวิปัสสนาญาณ นี่มีความสำคัญ หลังจากพูดจบแล้วขบรรดาท่านพุทธบริษัท พยายามทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิ โดยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่ว่าหายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้น หายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ อย่างนี้จัดว่ามีอารมณ์เป็นสมาธิ ถ้าจะใช้คำภาวนา ก็ให้ใช้คำว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุท เวลาหายใจออกนึกว่าโธ อย่างนี้อารมณ์เป็นสมาธิ ขณะใดที่การรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกรู้คำภาวนานั่นเป็นสมาธิ สมาธิเราก็จัดไปหลายระดับคือขณิกะสมาธิเรียกว่าสมาธิเล็กน้อย อุปจารสมาธิสมาธิใกล้เข้าถึงปฐมฌาน เราขึ้นไปเป็นระดับปฐมฌานคือฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่ เมื่ออารมณ์ที่เป็นสมาธิจะอยู่ในระดับใดก็ตามก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของความดีเพราะจิตเราตั้งอยู่ในกุศล และอีกประการหนึ่งของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน พยายามทรงอารมณ์จิตให้อยู่ในพรหมวิหารสี่เป็นปกติ คือว่าเราจะมีความรักในคนอื่นและสัตว์อื่นนอกจากตัวเราเสมอด้วยตัวเรา เราจะมีความสงสารเกื้อกูลเขาให้เป็นสุข ตามกำลังที่เราจะพึงทำได้ เราไม่มีอารมณ์อิจฉาริษยาบุคคลอื่น เพราะฉะนั้นใครได้ดีก็พลอยยินดีตาม ถ้าสิ่งใดเป็นเหตุเกิดวิสัยด้วยอำนาจกฎของกรรมและกฎของธรรมดาเกิดขึ้น เราจะไม่มีความหวั่นไหวในจิต เมื่ออารมณ์อย่างนี้ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททรงไว้ได้ ก็จัดว่าเป็นศูนย์กำลังใจที่มีความสำคัญที่สุดอันจะพึงก้าวเข้าไปสู่ความดี แต่หากว่าบรรดาจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท มีคติตรงกันข้ามคิดเห็นว่าคนอื่นเป็นศัตรูสำหรับเรา มีอารมณ์ปรารถนาในการกลั่นแกล้งบุคคลอื่นด้วยการเสียดสีด้วยวาจาบ้างแสดงอาการกายบ้างอย่างนี้เป็นต้น เมื่อมีอารมณ์อิจฉาริษยาบุคคลอื่นเมื่อเห็นเขาได้ดี อดทนอยู่ไม่ไหวเห็นคนอื่นได้ดีหาทางกลั่นแกล้งกล่าววาจาเสียดสีกระทบกระแทกให้เกิดความช้ำใจ อาการตรงกันข้ามกับพรหมวิหารสี่แบบนี้เป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายลงอเวจีมหานรก เมื่อว่าเป็นอารมณ์ชั่วถ้าอารมณ์ชั่วที่มันจับอยู่ในใจตลอดเวลามันก็เป็นอจินตกรรม กรรมใดที่เป็นความชั่วที่เป็นอจินตกรรมกรรมนั้นบันดาลให้เราลงอเวจีมหานรก ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงเว้นเสีย ถ้าจิตเราทรงพรหมวิหารสี่ได้ตลอดกาล ก็ชื่อว่าเราสามารถคุมศีลของเราให้ปกติอยู่ได้ตลอด สามารถคุมสมาธิให้ทรงตัวคือจิตน้อมอยู่ในเกณฑ์ของกุศลตลอดเวลา และคุมวิปัสสนาญาณด้วยเมื่อจิตเราเยือกเย็น มีแต่ความรักมีแต่ความสงสารปรารถนาในการเกื้อกูล มีความเจียอ่อนโยนมีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใครมีการวางเฉยไม่หวั่นไหวในเมื่อกฎของกรรมเกิดขึ้น อารมณ์จิตของเราก็มีความเย็นอารมณ์จิตมีความสุข เมื่อจิตมีความเยือกเย็นจิตมีความสุขอารมณ์สบายก็เกิดขึ้น เมื่ออารมณ์สบายเกิดขึ้นศีลมันก็ไม่ขาด สมาธิก็ทรงตัว ปัญญาก็แจ่มใสสามารถพิจารณาได้ตามเหตุตามผลที่สมควร คนที่ทรงอารมณ์อยู่อย่างนี้ได้เป็นปกติ ผู้คนประเภทนั้นจะเป็นผู้ทรงฌานก็ไม่ยาก เพราะจิตมีความดีอยู่ในด้านกุศลทรงอยู่มันเป็นฌานอยู่แล้วจะบังคับจิตให้ทรงฌานขนาดไหนก็ได้ตามอัธยาศัยแล้วก็ใช้เวลาไม่นาน ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเรามีความปรารถนา จะเป็นพระอริยเจ้าก็เป็นไม่ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโสดาบันเป็นอันดับต้น ที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนมาตั้งใจทำความดี ก็จงอย่าคิดว่าเราจะสร้างความดีกันแค่ความดีสามัญ หรือที่เรียกกันว่าทำเป็นแค่เป็นอุปนิสัยอันนี้ไม่สมควร มันจะเป็นการขาดทุนเกินไปในการที่บำเพ็ญเพียรความดี อารมณ์ของเราก็ควรจะคิดว่าอย่างเลวที่สุด เราจะต้องตั้งอยู่ในพระโสดาบันเป็นอย่างต่ำ เพราะว่าพระโสดาบันแบ่งออกเป็นสามชั้น คือหนึ่งเอกพีชีมีอารมณ์เคร่งเครียดเป็นพระโสดาบันละเอียด สองสัตตคตุเออสองโกลังโกละ เป็นพระโสดาบันอย่างกลาง สามสัตตคตุงเป็นพระโสดาบันอย่างหยาบ อย่างเลวที่สุด เราควรจะคิดว่าภายในสามเดือนในหกเดือนหรือหนึ่งปี เราจะทรงอารมณ์ความเป็นพระโสดาบันไว้ให้ได้ นี่ควรจะตั้งใจอย่างนี้เพราะการเจริญพระกรรมฐาน เราทำเพื่อความดี อย่าคบกิเลสอย่าทำใจให้เป็นทาสของกิเลส มีการปฏิบัติเข้าถึงพระโสดาบันเบื้องต่ำที่เรียกกันว่าสัตตคตุง อันนี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่ามีสมาธิพอสมควร คือมีสมาธิเล็กน้อย แล้วก็มีปัญญาพิวิปัสสนาพิจารณาวิปัสสนาญาณเล็กน้อยก็สามารถเป็นพระโสดาบันได้ ความจริงพระโสดาบันไม่ใช่ของสูง เป็นของธรรมดาที่เรียกกันว่าชาวบ้านชั้นดี ถ้าพระอริยเจ้าเบื้องสูงท่านกล่าวว่าพระโสดาบัน คือธรรมที่จะทำให้คนเป็นพระโสดาบันนั้นเหมือนกับเหมือนกับของเด็กเล่น คือเป็นของทำง่ายๆถ้าเรามีพรหมวิหารสี่ประจำใจ เราก็เป็นพระโสดาบันได้แบบสบายถ้าเรามีความฉลาด แต่ถ้าหากว่าเราโง่ปล่อยให้จิตเป็นทาสของกิเลส ยังมีอารมณ์อิจฉาริษยาบุคคลอื่น อยากจะวิฆาตเข่นฆ่าทำลายบุคคลอื่นให้มีความทุกข์ ขาดความเมตตาปราณี มีอารมณ์อิจฉามีอารมณ์หวั่นไหว ในกฎของกรรมสิ่งสิ่งที่ธรรมดาอันไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ อย่างนี้จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงพระโสดาบัน แม้แต่เราจะเป็นคนเราก็ยังเป็นไม่ได้ เพราะวิสัยของจิตเป็นอบายภูมิ คือเป็นวิสัยของสัตว์นรกเป็นวิสัยของเปรตเป็นวิสัยของอสุรกายเป็นวิสัยของสัตว์เดรัจฉาน ฉะนั้นอารมณ์ประเภทนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านท่านภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา จงเว้นเสีย ทรงพรหมวิหารสี่ให้เป็นปกติ นี่เรามาพูดถึงเรื่องการเป็นพระโสดาบัน ตอนนี้ไปเราก็จะใช้วิธีการอธิบายให้ละเอียดสักหน่อย เพราะการเป็นพระโสดาบันที่บอกว่าไม่ยาก ในอันดับแรกพระบรรดาท่านพุทธบริษัท มีอารมณ์จิตคิดไว้เสมอว่า เราจะไม่สนใจกับจริยาของบุคคลอื่น โดยจะเขาไม่ไม่ไปก้าวก่ายกับจริยาของใคร ไม่เข้าไปอิจฉาริษยาบุคคลอื่น ว่าบุคคลนี้กินมากเกินไปนอนมากเกินไป หลงในลาภสักการะเกินไปบำเพ็ญเพียรดีเกินไป อย่างนี้เป็นต้น ถือว่าเรื่องนั้นมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ถ้าจิตเราไปยุ่งอยู่กับเขาก็แสดงว่าเรานิยมอบายภูมิ อย่างนี้ไม่ต้องมีใครแช่งและไปเองแบบสบาย จะบวชพระสักกี่โกฏปีมันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าจิตมันเลว สภาวะของพระของเพศเป็นพระ แต่จิตเป็นจิตของอบายภูมิ จะสร้างความดีแบบไหนมันก็ดีไม่ได้คนที่มีจิตเลว ที่เป็นว่าเราจะพยายามควบคุมจิต พวกเราไม่ให้ไปยุ่งกับจริยาของบุคคลอื่นแต่ความจริงเรื่องนี้ เราได้ยินกันอยู่ทุกวัน แต่ความเลวของพวกเราเปลื้องกันได้หรือเปล่า ในประการต่อไปเราตั้งใจไว้เสมอ ว่าจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ โดยไม่ทำลายศีลเอง ไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว และเราจะมีจิตยอมรับนับถือความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความดีของพระธรรม ความดีของพระสงฆ์ เรามีจิตตรงเฉพาะพระนิพพาน คือการกระทำกิจทุกอย่างไม่ว่าอะไรทั้งหมด จะให้ทานแก่สัตว์ชี้ทางให้แก่บุคคลผู้หลงทาง แนะนำบุคคลผู้มีความโง่ ถวายทานแก่พระสงฆ์บูชาพระรัตนตรัย นึกถึงความดีของบิดามารดาครูบาอาจารย์เป็นต้น เราทำอย่างนี้ทุกอย่างเราไม่หวังผลในการตอบแทนในปัจจุบัน เรามีความต้องการอย่างเดียวคือสร้างความดีเพื่อสู่พระนิพพาน เมื่ออารมณ์ที่กล่าวตามมานี้จะเห็นว่าเป็นอารมณ์ที่ต่ำมาก แต่ท่านทั้งหลายก็จะลืม อารมณ์ที่กล่าวมานี้เป็นอารมณ์พระโสดาบันของสัตตคตุง คำว่าสัตตคตุงก็หมายความว่าเราเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติก็จบกิจเป็นพระอรหันต์ได้ นี่ว่าท่านทั้งหลายจะถามว่าเอาสมาธิจิตมาจากไหน ก็จะต้องตอบว่าถ้าหากว่าท่านทั้งหลายคิดถึงพระพุทธเจ้า คิดถึงพระธรรม คิดถึงพระอริยสงฆ์ ว่าท่านทั้งหลายทั้งสามประการนี้มีความดีหาประมาณไม่ได้ เราขอยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้า โดยจะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกอย่าง และจะเว้นคำถ้อยคำห้ามปรามที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามไม่ให้ปฏิบัติทุกอย่าง และเราก็ยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์สาวก ว่าท่านมีความดี ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนและท่านท่านปฏิบัติตาม เป็นความดีที่ท่านทรงความบริสุทธิ์มีจิตเป็นสุข มีอารมณ์เป็นสุข อย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านเชื่อพระพุทธเจ้า ไม่ฝ่าฝืนข้อห้าม และก็พยายามปฏิบัติตามความดีที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคิดอย่างนี้ไว้เป็นปกติ ถึงแม้ว่าท่านจะไม่กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ท่านจะไม่ภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆ ก็ชื่อว่าท่านเป็นผู้มีสมาธิ ในพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังฆานุสติกรรมฐาน เพราะจิตเราทรงตรงอยู่ในความดียอมรับนับถือความดีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่เป็นองค์สมาธิที่มีความสำคัญ แค่ที่เรานั่งภาวนา เพื่อจิตสงบเฉพาะเวลา แต่พอลืมตาขึ้นมาก็ปล่อยอารมณ์ลอยไปในสถานที่ต่างๆเป็นปัจจัยของความชั่ว คือไม่ยอมเคารพในศีล ไม่ยอมเคารพในธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำ การหลับตาสักแสนปีหรือโกฏชาติก็ไม่มีประโยชน์ ประโยชน์มันมีอยู่อย่างเดียวคืออารมณ์ทรงความดี ตอนนี้เมื่อในเมื่อเรายอมรับนับถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นปกติ เมื่อเรายอมรับนับถือท่านเราก็ต้องทรงศีลห้าและศีลของตนเองให้บริสุทธิ์ พระมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์ เณรมีศีลสิบบริสุทธิ์ ฆราวาสมีศีลห้าบริสุทธิ์นี่เราว่ากันขั้นพระโสดาบัน สำหรับศีลแปดนั้นเป็นศีลของพระอนาคามี ในเมื่อเรามีศีลบริสุทธิ์ศีลนั้นมันบริสุทธิ์ยาก ถ้าอารมณ์ใจเราต่ำ ถ้ามีอารมณ์เลว คือศีลจะบริสุทธิ์ได้ต้องมีอารมณ์เยือกเย็น คือมีอารมณ์เหมือนน้ำไม่ใช่มีอารมณ์เป็นไฟ ทั้งนี้ก็เพราะว่าต้องมีใจประกอบไปด้วยความรัก เห็นคนและสัตว์เป็นที่รักของเราทั้งหมด จิตจิตต้องประกอบไปด้วยความกรุณาความสงสาร เห็นคนและสัตว์เราเห็นว่าทุกท่านเป็นคนที่เราควรจะสงเคราะห์ทั้งหมด ตามกำลังที่เราจะพึงทำได้ อารมณ์จิตเราจะอ่อนโยน ไม่หวั่นไหวไปในความชั่ว ปล่อยยินดีในเมื่อบุคคลอื่นได้ดี ไม่อิจฉาริษยาบุคคลอื่น ให้อารมณ์อิจฉาริษยาเนี่ยมันเป็นอารมณ์ของสัตว์นรกมันมีแต่ความเร่าร้อน อารมณ์ที่มีจิตอิจฉาไม่ริษยาใครเป็นอารมณ์เยือกเย็นเป็นอารมณ์ของสวรรค์เป็นอารมณ์ของพรหมเป็นอารมณ์ของพระนิพพาน แล้วเราก็มีอุเบกขาญาณหมายความว่ารู้ ว่าสิ่งใดที่มันเป็นธรรมดาเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ นี้ถ้าพรหมวิหารสี่มีแก่บุคคลใด บุคคลนั้นหาความเลวไม่ได้มีแต่ความดี การที่จะคิดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ไม่มีในจิตเพราะเรามีความรักเรามีสงความสงสาร การจะลักจะขโมยเขามันก็ไม่มี คิดจะยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นก็ไม่มี การกล่าววาจาไม่จริงก็ไม่มี วาจาหยาบก็ไม่มี วาจาส่อเสียดยุยงส่งเสริม และอารมณ์อิจฉาริษยาบุคคลอื่นก็ไม่มี และก็วาจาเพ้อเจ้อเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์ก็ไม่มี นี่เป็นอันว่าการทรงพรหมวิหารสี่ทำตนให้เป็นพระโสดาบันได้ง่าย แล้วก็แถมใจอีกนิดหนึ่งว่าเราต้องการพระนิพพาน มีการที่เราคิดอยู่ว่าเราจะทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ หรือทรงศีลประจำเพศให้บริสุทธิ์ อันนี้เป็นศีลานุสติกรรมฐาน ถ้าเราทรงอารมณ์ไม่ได้ก็ชื่อว่าเรามีฌานในศีลานุสติกรรมฐาน ถ้านึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่เป็นปกติก็ชื่อว่าเรามีฌานในอนุสติสาม นี้หากว่าเราคิดถึงตั้งใจอยู่ในพรหมวิหารสี่ทั้งสี่ประการเป็นปกติ ก็ชื่อว่าเรามีฌานในพรหมวิหารสี่ จิตน้อมไปถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็ชื่อว่าเรามีฌานใน อุปสมานุสติกรรมฐาน เป็นอันว่าอารมณ์แห่งการถึงพระโสดาบันขั้นต้นมีเพียงเท่านี้ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน จงเข้าใจว่าการเป็นพระโสดาบันเป็นของไม่ยากคนดีเป็นง่ายคนเลวเป็นยาก เพราะหากว่าคนเลวมีสันดานอบายภูมิติดมา ก็ย่อมไม่เห็นคุณค่าของความเป็นพระโสดาบันด้วยการปฏิบัติความดีเพียงแค่เล็กน้อย และต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา